ลิเวอร์พูลตัดสินใจยื่นอุทธรณ์โทษใบแดงของอเล็กซิส แม็กอัลลิสเตอร์ กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาในเกมพบกับบอร์นมัธแล้วและรอผลการพิจารณาอยู่ โดยแม็กอัลลิสเตอร์ประเดิมสนามในถิ่นแอนฟิลด์แบบไม่น่าจดจำนักหลังเจ้าตัวโดนใบแดงไล่ออกจากสนามในนาทีที่ ห้าสิบแปด ของเกมกับบอร์นมัธเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมเนื่องจากโทมัส บรามอลผู้ตัดสินมองว่าเจ้าตัวเข้าสกัดแบบเปิดปุ่มใส่ไรอันคริสตี้ผู้เล่นทีมเยือน ขณะที่พอเทียนี่ผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ก็ไม่ได้แย้งก่อนสุดท้าย หงแดงที่เหลือ สิบ คนจะชนะไป สามถึงหนึ่ง อย่างไรก็ตามหลังจบเกมมีการถกเถียงว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีควรจะโดนใบแดงหรือไม่เนื่องจากหากดูภาพช้า แม็กอัลลิสเตอร์ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายคู่แข่ง จนล่าสุด ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจยื่นอุทธรณ์โทษใบแดงของแม็กอัลลิสเตอร์ให้กับสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ แล้วโดยขณะนี้ เอฟ เอ จะตรวจสอบหลักฐานผ่านคณะกรรมการกำกับดูแลอิสระ และจะมีการรายงานผลกลับมาว่าจะอุทธรณ์ผ่านหรือไม่ภายในสัปดาห์นี้ ทั้งนี้หากอุทธรณ์ไม่ผ่านแม็กอัลลิสเตอร์จะหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมเป็นเวลา สาม เกมเริ่มจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเยือน วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม แอสตัน วิลล่า เย้า วันที่ สาม กันยายน และวูฟแฮมตัน เยือน วันที่ สิบหก กันยายน